ตอนนี้ฉันจะนอนดูหนังจะนอนดูซีรีส์กินป๊อปคอร์นอยู่ขาไขว่ห้างอยู่ก็ตามแต่บอกว่าไม่ว่าง เล่นตัวไหมคะเล่นตัวใช่คุณจะต้องทำตัวให้มีค่าอย่าให้มันง่ายเกินไปแล้วถ้าผู้ชายคนนั้นเขาไม่ให้เกียรติถ้าเขาไม่สามารถรอคุณได้ปล่อยเขาไปเลยค่ะไม่ใช่เฉพาะเขาเทคุณได้นะคุณมีสิทธิ์เทเขาได้ด้วยนะคะที่รัก ไม่ใช่ว่าผู้ชายเทผู้หญิงได้อย่างเดียวนะผู้หญิงก็สามารถเทผู้ชายได้เหมือนกันถ้าเขาไม่เคารพการตัดสินใจของคุณน่ะ โอ้โหผู้หญิงคนนี้ยุ่งว่ะเออฉันก็ไม่สนใจแล้วไงฉันก็ไปของฉันไปหาผู้หญิงคนใหม่ดีกว่าแสดงว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่เหมาะกับคุณแล้วค่ะเขาไม่ได้เกียรติกับคุณเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเวลาของคุณนะคะทุกคนนะนี่แหละครูลาน่าถึงบอกว่าถ้าอยากให้เขาตามนะมันไม่ได้ยากเลยนะคะอย่าง่ายจะต้องทำตัวให้ยุ่งยุ่งเข้าไว้นะคะเวลาช่วงจังหวะไหนที่คุณพอมีเวลาจะให้ก็คือให้ไม่ใช่ว่าจะจดจ่ออยู่กับผู้ชายคนนี้ตลอดเวลานะคะ